วันนี้ที่ฮานโนฟา บรรยากาศที่เมืองฮานโนฟา ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชค Channel วันนี้คุณยายนำโชค ผ่านสวนหลวงมาก็มาเจอนกกาเยอะแยะเลยค่ะกาหลายหลายพี่น้อง กาอยู่เมืองเยอรมัน ก็หลายคืออยู่เมืองไทยอยู่จ้าพี่น้องจ้าเก็บภาพบรรยากาศของ ประเทศเยอรมัน ฮาโนฟามาให้พี่น้องชมค่ะ นี่คือสวนหลวงของ จังหวัดฮาโนฟา นกกาบินว่อนเลยจ้า นก นี่ค่ะซูมให้เบิง ซูมได้แค่นี้ละจ้าขันเขาไปใกล้ๆเดี๋ยว กามันก็จะหนีถ้าไปใกล้ๆกามันก็จะหนีนี่คือบรรยากาศ ที่ฮาโนฟา ประเทศเยอรมนีค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของนกกาที่เยอรมนีก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ฝั่งนู้นก็มีอยู่นะคะฝั่งพุ่นก็มีอยู่จ้ะ นกกาบินว่อนนะพี่น้องคะ นกกาบินว่อนอยู่นำ สวนหลวงนะคะพี่น้องคะบรรยากาศ วันนี้ที่เมืองเยอรมันอากาศก็เย็นเหมือนเดิมจ้า อันนี้คือรถไฟ ของชาวเยอรมนี รถไฟขน ชาวเยอรมนีไปทำงานนะคะ นี่คือบรรยากาศวันนี้ที่ ฮาโนฟาเยอรมนี นี่ค่ะตอนนี้เยอรมนีเป็นหน้าหนาว ต้นหมากรากไม้ใบไม้โลนเบิดเลยพี่น้องนี่ค่ะโลนเบิดเลยนี่ ทางนี้กับทาง พวกชาวเยอรมนีออกกำลังกาย ชาวจังหวัดฮานโนฟาออกกำลังกาย แล่นนำถนนหนทาง ที่ว่างๆนี่ก็ ผู้ใดอยากมาแล่นก็แล่นได้ผู้ใดอยากปั่นจักรยานเล่นก็ปั่นได้นะคะพี่น้องคะมาอีกแล้วมาอีกแล้วรถไฟมาอีกแล้ว รถไฟของชาวเยอรมนี เขาก็จะได้ประมาณนี้ละจ้าพี่น้องจ๋าทางนี้ก็ ยาวไปพูน ต้นไม้ขนาดแรงมันสีมี ใบไม้พุ่มไม้สวยสวยงามงามตอนนี้มันเป็นหน้าหนาว ใบไม้ก็เลยโลนเบิด โลนหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เวลา 11 โมงแล้ว 11 โมงกว่าแล้วที่เยอรมนี 11 โมงกว่า จะถ่ายรอบๆสวนให้ชมนะคะ พี่น้องคะ ถ่ายรอบๆสวนให้พี่น้องชมกัน บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้า พี่น้องจ๋า ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน พบกันคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายนำโชคแชนแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ โชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ สวัสดี